Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยหนังสือเล่มนี้บ้าน หนึ่งร้อย ชั้นค่ะ เป็นเรื่องของเด็กชายคนนี้นะคะที่ชื่อว่าโทจิคุง เขาได้รับจดหมายประหลาดค่ะ บอกว่าชวนไปบ้านที่มี หนึ่งร้อย ชั้นเลย ลักษณะหนังสือนะคะเป็นหนังสือปกแข็ง แต่ว่าข้างในนะคะก็เป็นกระดาษค่ะอาบมัน นี่โทจิคุงนะคะ เขาได้รับจดหมายค่ะ ว่ามาเที่ยวบ้านฉันสิ บ้านฉันมี หนึ่งร้อย ชั้นเลย นี่นะคะ เขาก็เดินเดินไปตามแผนที่ แล้วก็ไปดูว่าบ้านแต่ละชั้นเนี่ยมีใครอยู่บ้างนะคะ ก็จะให้เด็กๆสังเกตเห็นตัวเลข แล้วก็สังเกตเห็นต่างๆนะคะ ว่าอย่างบ้านสิบชั้นแรกเนี่ยเป็นของคุณหนูนะ เด็กๆก็จะค่อยๆนับ หนึ่ง ไปจนถึง สิบ ข้างบนเลย อันที่สองนะคะ ก็เป็นบ้านของคุณกระรอก ส่วน สิบ ชั้นต่อไปนะคะ ชั้นที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นชั้นของคุณกบ ในแต่ละชั้นนะคะ ก็จะ เอ่อ สัตว์ต่างๆ เขาก็จะทำ แอคทิวิตี้ ที่แตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆเขาก็จะดูรูปไป คุณพ่อคุณแม่ก็อ่านไปค่ะ พิงคิดว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็มีหนังสือที่มีรายละเอียดของเป็นนิทานภาพที่ดีมากค่ะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ต้องอ่านเยอะด้วยนะ เพราะว่าตัวหนังตัวอักษรแต่ละหน้าเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ชนิดเอง แล้วก็ทำให้เด็กๆรู้จักสัตว์นะไปด้วย แล้วก็กิจกรรมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนกหัวขวานนะ ก็จะมีเรื่องของนกหัวขวาน ธรรมชาติของนกหัวขวานที่มันชอบจิกต้นไม้เต็มไปหมดเลย ต่อมานะคะ ก็จะเป็นชั้นของคุณค้างคาว ก็จะเห็นของคุณค้างคาวเนี่ยห้อยหัวนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นของคุณหอยทาก คัลเลอร์ฟูล น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงชั้นที่ เก้าสิบ แล้วนะคะ ชั้นที่ เก้าสิบ อ่า เห็นไหมคะ เห็นใยแมงมุมไหม เป็นของคุณแมงมุมนั่นเอง ชั้นที่ หนึ่งร้อย นะคะ เป็นชั้นของเจ้าชายแมงมุม ชวนกันมาดูดาวกล้องส่องทางไกลสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดวงดาวทางช้างเผือกก็สวยมากๆเลย คราวนี้โทจิคุงก็จะกลับบ้านแล้ว แต่เขากลับด้วยวิธีพิเศษนะคะ มีกระเช้ามาแบบนี้ไม่ต้องเดินลงเลย โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนนะคะ ชอบดวงดาวและอวกาศ ชอบแมลงนะคะ ก็ต้องไม่พลาดหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ